ทุกคนคะตอนนี้นะเราก็อยู่บนเรือการเรามาในงาน YouTube นะคะ แล้วนี่ก็เป็นการขึ้นเรือครั้งแรก YouTube อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก โอ้ย cruise
ดูเร็วดูเร็ว
นี่เป็นการขึ้นเรือที่ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาในครั้งแรกของน้องเดลนะคะ เคยขึ้นเรือไปเกาะช้าง แต่ว่านะเป็นเอารถขึ้นเรือเนาะ อันนี้เนี่ยนั่งดูน้ำรู้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เรานั่งเรือจากที่เอเชียทีคนะคะ ไปจุดที่ไหนไม่รู้ กลับมาถึงตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน มาดูผู้ร่วมโต๊ะของเรานะคะ นอกจากน้องเดลแล้วเนี่ย ก็มีฝั่งนี้นี่พี่นิกนะคะคุณรักคุณตากันแล้วดาทัดไปหน่อยนะคะ มีคุณแพรวมีนี่พี่อีฟแล้วก็นี่ค่ะ
ครับผมออสเซียแมนครับ
พี่โอพี่โอ
ช่องแกล้งคน
ช่องแกงก็เคยดูใช่ไหมครับ <laughs> แล้วก็แล้วก็คนนี้ครับ
เฮ้ย
คนนี้ใคร
แรนแรน
เออเอา
น้องเดลบอกให้ถ่ายน้องเดลนะคะ เรามีอันนี้นะคะริบบิ้นเขาจะไว้ให้โหวตให้กับคนที่แต่งกายดูดี เราเนี่ยจะไม่ให้ใครเราโหวตให้ตัวเองนะคะ
ไหนใครใจใครบอกกะเพราไปเอาผลไม้
เออไปบ้างไปผลไม้ป่ะ
กินไม่ได้ครับกินไม่ได้
เอากินไม่กินผลไม้ไม่ได้
กินผลไม้ได้อันนั้นไม่ได้
อร่อยมากเลยนะมันฝรั่ง
<laughs> โทษนะครับ เออ เออเท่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  ไม่รู้ ไป ท้าใหม่ท้าใหม่
ไม่ธรรมดาจริงโคโรนาเนี่ย ให้เธอ แม้ปลายทางอาจจะ ยังไงก็จะรัก อ้าวเฮ้ย เมื่อที่คุยกันไว้ ที่บอกเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันจะกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่าเตือนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องเพราะอะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
เดี๋ยวเงาะเย้
ขอบคุณทุกท่านมากที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ